มับเลย คัก นะ นี่เลย อ่าเดียว แปดสิบเซนนะ สุดยอด
โอเคป่ะ พอได้อยื่นบ่
โอเคได้แล้วซ้ำนี่
พอแล้วก็ปกติกับแบบนี้แหละ
เออใหญ่ซ้ำนี่แหละมีแต่ระยะห่างแต่ชนนี่ฮะพุ่นแหละแปดสิบอ่าเมตรสี่สิบ
เออหรือว่าลูกเลื่อนกันตั้งแต่ต้นเรื่องไกล
เออได้ สบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ่อกับลุงสีเกษตรกรพอเพียง <coughs> วันนี้มา อันยกล่องเนาะยกล่องปลูกมันต้น อัน รถดุดเขาจะมาแต่เช้าเลย เวลาหกโมงเช้านี่ หมอกยังบ่หมดอยู่ เบิ่งนำกันเนาะ <coughs> อันนี้คือเขาเอิ้นว่า ปลูกมันเดือนสิบเอ็ดพี่น้องเนาะ เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองมันเขาเอิ้นว่าปลูกมันเดือนสิบเอ็ดเนาะ อืม เป็นช่วงที่เหมาะสม ยามนี้เนาะ ไปเบิ่งนำกัน เป็นจั่งใดระยะห่างของร่องคันคู ใหญ่ในใดเนาะ คลิปนี้มีคำตอบพี่น้อง เนาะก็อย่าลืมมองข้ามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงสีคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็แชร์ประสบการณ์ในการเฮ็ดมันต้น พี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค <coughs> เอาโอเคเนาะ หลังจากได้ล่มกันนั่น อ่าวิธียกล่อง เนาะยกแบบใดยกไปแล้วใดเนาะกว้างส่ำใดระยะห่างส่ำใด ลงกันละเอียดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมันต้องได้ล่มแบบนี้เด้ บ่แม่นว่าเฮ็ดตามใจเขาเนาะ คือกันยกบ่ถูกนี่มัน มันจะเฮ็ดให้น้ำขังเวลาฝนตกเนาะน้ำขังเลย จะเฮ็ดให้มันเน่าเนาะ เพราะฉะนั้นนะ มันเป็นแล้วแบบใดน้ำมันมันคอยแบบใดเราก็ต้องยกตาม ตามคอยแล้วแล้วของน้ำมันไหลเนาะ นี่ สองคันมัน <coughs> ดินมันเป็นก้อนมันมีหญ้าคาเนาะมันเป็นก้อน เพราะว่ามันมีหญ้าคาแบบซี้ เราบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้า เราตัดเอาเนาะ ตัดเลี้ยงแบสวนเลี้ยงแบเลยนี่ <coughs> ไปไปถือไม้แมทข้างแหน่เด้อพี่น้องนะ เนาะ เพราะว่าการที่เขามายกมาเฮ็ดของเรานี่ต้องได้ลมลงลมเบื้องต้นละเอียดเนาะ อ่ามักแบบใดเขาก็เฮ็ดให้ เนาะ คอยเห็นบ่มันคอยแบบซี้แหละ เราต้องยกแบบซี้บ่ยกแบบซี้เนาะใจเขาเขาอยากยกชื่อแบบซี้มันแล้วไว เพราะว่าต้องได้เฮ็ดแบบซี้คอย ไปตามแนวน้ำเวลาฝนตกเนาะคือดินแบบซี้น้ำดินมันจะเก็บน้ำพี่น้องเอ้ยเป็นก้อน เก็บน้ำเนาะ <coughs> เวลาฝนตกเดือนแปดเดือนเก้านี่น้ำมันยังอังอยู่เลยแถวนี้ มันเป็นดินดินดากจั่งซี้ เนาะ สวนแบก็ถือว่ากว้าง เบื้องนั้นก็เป็นสวนกล้วย ยังก้ำกึ่งอยู่สิเฮ็ดแนวใด เนาะสิได้ตัดสินใจบางเทื่อก็สิได้พอ เชื่อใจอยู่เราลมเบื้องต้นแล้วเนาะ เชื่อใจอยู่ว่างานมันละเอียดเนาะ เอางานให้งานละเอียด นี่แหละครับว่า ปลูกมันบ่แม่นว่าเราเราไป ไปไปไป เน้นแต่ว่าเออ น้ำหยอกน้ำยาเนาะเราต้อง เน้นแต่เรื่องการกะเกียมดินพี่พี่น้องเนาะ คือลุงซีนี่ลุงซีพอดพอดไว้ประมาณ สองอาทิตย์สามอาทิตย์เข้าอาทิตย์ที่สามนี่แหละก็จึงมายกล่องเนาะไถลอยก่อนตากแดดเอ่อตากตากดินก่อนเนาะ หญ้ามันตายเลยจึงมามายกล่อง ซี้เนาะพี่น้องเนาะ ดีแท้แหละไถลอยอีกแบบซี้เนาะไถมุ่นอีกรอบสอง ไถมุ่นแล้วก็จึง อันมายกล่อง เนาะ แบบนั้นเนาะดีแท้เนาะเราบ่มีงบเนาะ บางคนเขาเจ้าก็ อันเอาปุ๋ยมาหว่านคือแบบซี้เอาปุ๋ยมาหว่านแล้วก็ไถยกล่องไถกบเลย ใจสำคัญอันหนึ่งเนาะก็คือการกะเกียมดิน อืมบางคนมองข้าม เนาะ ลองไถลอยก่อนแล้วจึงมายกล่องบัด ตากดินไว้เนาะประมาณสามอาทิตย์เนาะให้หญ้ามันตายแล้วก็มายกล่อง เป็นสวนแบ่เนาะอันนี้เป็นสวนมันต้นแล้วบัดนี้ลุย ลุยก่อนเนาะ ให้เขาปรับทางก่อน พอได้เอารถไถอัน ลำเลียงลำมันเนาะ สบาย ตะกี้ก็ ตะกี้ก็เป็นนาโคกอยู่นี่เนาะ นา โคกเออนาโคกนาบ่มีน้ำ ฝนตกมันมันบ่ไปตามฤดูแล้วเฮ็ดนายาก นาปล่อยแบ ปล่อยแบแล้วจึงมาเฮ็ดสวนมันต้นอย่างนี้ เบิ่งนี้ยังปล่อยแบอยู่เบิ่ง ยังเป็นก้อน หญ้าหลาย คันคูเนาะ ในสัมพีพี่น้องเอ้ย แปดสิบเซน คันคูก็เฮ็ด เห็นบ่ แปดสิบเซน แปดสิบเซนนะ สุดยอด
โอเคป่ะ พอได้ยืนป่ะ
โอเคได้แล้วซ้ำนี่
พอเนี่ยก็ปกติกับแบบนี้แหละ
เออใหญ่ซ้ำนี่แหละมีแต่ระยะห่างแต่ชนนี่ฮะพุ่นแหละแปดสิบอ่าเมตรสี่สิบ
เออหรือว่าลูกลื่นกันสมัยต้นนึงไกล
เออได้ดอก
เมื่อวานให้ทำมันมายกเราค่อยไปยกไล่มาอยู่นี่
เออบอกเขาว่าเขาเฮ็ดแบบนี้ห่างซ้ำนี่ จะยกเป็นแบบอย่างจากช่องสามแถวนะ
พอเนี่ยยกไปให้ลูกสาวลูกไปยกไป
อ่า มุนอยู่มุนอยู่ ใหญ่ซ้ำนี่แหละพี่น้องมันเหมาะสมเนาะ คันคู คักเนาะ เบิ่งสิแทกให้เบิ่ง เมตรสี่สิบ เมตรสามสิบหรือเมตรสี่สิบเห็นบ่ มับเลย คัก เนาะ มีลูกแล้ว มันก็ฮู้อยู่ผู้นี้ก็ เพราะว่าพ่อเพิ่นยกเป็นแบบอย่างเลย คัก อันนี้มันมาตรฐานเนาะพี่น้องเนาะ มันคู่มาตรฐานแล้วนี่ อืม เสียดายที่ว่าหญ้า หญ้าอัน นี่ หากแบบซี้เนาะ อยาก มันบ่อยากเป็นเป็นก้อนปานใด แต่ว่าบ่มีมันเนาะข้อยเคยปลูกดินที่มันนี่ เนาะ มันบ่ตายพี่น้องอันนี้แฮ่งเป็นชุ่มแบบซี้ เราไถลอยก่อนแล้วมายกร่อง <laughs> งาม <laughs> แม่ เก่งเก่งเนาะ เก่งนะเพิ่น <coughs> ปลูกแบบซี้ ระยะห่าง บัดบัดฝนตกมามันก็เจือนเนาะดินดินมันสิแบบฝนตกมันก็ลง ลงคือเก่า ฝนตก เพิ่นก็หากอายุสิบแปดปีสิบเก้านี่แหละเนาะ โอเคแล้วแบบซี้นะ เหมาะสม สิบ่เป็นคันคู่เลยเนาะ แตก โชเฟอร์ลอยพี่น้องเอ้ย งามดินแบบนี้ นี่กล้วยก็ต้องงามๆ จะให้เราอยู่เฮ็ดทางเอา รถไถไปได้เนาะ ดินมันยังซุ่มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่บ่ปะเนาะ บ่ปะบ่ปะให้มันดนได้หลังจากเรายกร่องแล้วมันปลูกเลยเนาะ อย่างขี้ลายมันสามมือ บ่เกินมือเนาะ มันเกินสามมือแล้วดินมันอยากแห้ง เนาะ เออหลังจากยกร่องมันสิดีแท้แล้วมันปลูกมื้อนี้เลย เนาะ สองมื้อแล้ว เนาะ ทาน ปะดนเป็นอาทิตย์นี่คือแบบซี่นะดินมันแห้งแล้ว ช่วงหนึ่ง ตกมามันก็เก็บความชื้นอยู่เก็บน้ำ อันนี้ก็เน่าเป็นเปื่อยเป็นฝุ่น ปีหน้ามันให้คัก ดินมันยังซุ่มอยู่เนาะ ยังมีความชื้นอยู่พี่น้องเอ้ย เสียดายแต่หญ้าคามันมันบ่ออก ดินมันยังชื้นอยู่ อยู่ต้นกล้วยออก นี่ อ่าเดียว